สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีตอน weekend เนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำพิซซ่ากันค่ะ เป็นพิซซ่าโฮมเมดนะคะ แต่หน้าที่ที่คนที่จะทำก็คือคุณพ่อบ้านจ้า โอเค are you ready Bob? สวัสดีค่ะทุกท่านผู้ชม
I need, uh,
บ๊อบ สวัสดี say hi ทุกท่านผู้ชม บ๊อบ
Hi, I'm gonna make pizza.
<laughs> โอเค let's do it. และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมกันนะคะ ทุกคนง่ายๆเลยเนาะ เราจะตีแป้งจากจากแป้งอันนี้เนาะ What is that, Bob? This one.
Bread flour?
Bread flours, yeah.
Made from wheat.
นี่ Yeah, and here อันนี้ก็คือเตรียมง่ายๆเลยเนาะทุกคนเนาะ Go ahead, Bob. Is that what is that?
Yeast.
Okay. อ้าว เดี๋ยวให้คุณพ่อบ้านทำนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูเนาะ อันนี้เราจะตีโดแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะทุกคนนะ ก็คือทุกอย่างทำโฮมเมดเป็นโฮมเมดหมดเลยจ้า อ้าวอันนี้หลังจากที่เอายีสต์ใส่ลงไปก็น้ำใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วย
Olive oil.
olive oil, right?
Uh, yes.
อือฮึ And what's next? อันนี้คุณพ่อบ้านเข้าครัวนะจ๊ะ
Now I'm going to add the flour.
วันนี้คุณ พ่อบ้านเข้าครัว โอเค I'm gonna put the camera over here. ไม่ค่อยถนัดในการถือกล้อง อ้าว แล้วหลังจากนั้นก็ เอาแป้งใส่ลงไปจ้า แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปตีกันนะคะ How how much do you use?
Two cups.
Okay. แล้วก็ตามลงกับไปด้วยเกลือจ้า ส่วนผสมก็ไม่ยุ่งยากเลยนะทุกคนนะ And then what's next? That's it?
I just want to stir it a little bit.
คนคนให้เข้ากันจ้ะ And then you gonna use the machine.
Then I'm gonna put it in the machine, but I want to wait a minute
อืม
so the yeast can start working.
โอเค อันนี้พอเราตีแป้ง เอ่อ พอเราผสมผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันเนาะ เราก็จะเอาแป้งไปตีในเครื่องนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆว่าเราตีแป้งยังไงเนาะ เรามีเครื่องตีแป้งอยู่ที่บ้านก็ง่ายๆเลยจ้า So how many minutes you have to do it?
Five minutes.
Five minutes? Continue? Five minutes? Non-stop? อันนี้ก็จะตีแป้งประมาณห้านาทีนะทุกคน ต่อเนื่องกันไปเลยเนาะ ตีแป้งให้มันต่อเนื่องกันแล้วเดี๋ยวก็จะเอามาออกมานวดนิดนึง แล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งจ้า อืม We're gonna have pizza for dinner. <laughs> Okay. So, so what you gonna put on top? Pizza. Mushroom.
Mushrooms?
เห็ด เห็ด เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดใส่ตรงหน้าพิซซ่า and that's it. What else?
Mozzarella cheese,
Mushroom,
tomato sauce,
cheese, tomato sauce, and what else?
mozzarella cheese,
Uh-huh. And what else?
um, กระเทียม powder,
<laughs> กระเทียม powder.
uh, a little basil,
What about sausage? You don't want to put sausage on?
sausage also.
แล้วก็เอา sausage ใส่ลงไปด้วยเนาะ on top นะทุกคนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันนะว่าหน้าตาของพิซซ่าจะออกมาน่ากินขนาดไหนเนาะ Wow, is that almost on top on time?
Yeah, two more minutes.
นี่ก็แป้งก็เริ่มที่จะเข้ากันแล้วเนาะทุกคนเนาะ โอเค
Done.
ตอนนี้ก็ตีแป้งครบห้านาทีแล้วเนาะ ทุกคนเนาะ
I'm gonna I'm gonna spray this bowl with oil
แล้วเราก็จะ เอามา
so it doesn't stick.
โอเค เอาโดมาใส่ไว้ในในชามนี้เนาะ And then you're gonna leave it how many minutes? Oh,
One one hour.
one hours around, right?
Yes.
After one hours, you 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 leave it in the bowl here.
Then after one hour, I push it down
Uh-huh.
and leave it for one half hour.
Oh, okay. All right. อ้าว นี่นะจ๊ะทุกคน เราก็จะเอาทิ้งไว้ในนี้ก่อนเอ่อ one hours
Yes.
โอเค แล้วก็ wrap ด้วยพลาสติก
And you'll see,
wrap เนาะ
so I spray the wrap.
โอเค ก็จะเอาพลาสติก wrap wrap เนาะ
Not a lot.
แล้วก็เอ่อ
And then
เอาเอาสเปรย์นี่สเปรย์ไว้ why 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 you have to use spray?
so the plastic doesn't stick to the dough, 'cause the dough is very sticky.
Oh, that makes sense.
Okay, and then we wait one hour, right? นี่นะคะ แล้วก็เอาโดมาใส่ไว้ในชามนี้เนาะ แล้วก็เอาพลาสติกแรปปิดไว้เนาะ เหมือนไม่ให้มันมีลมอยู่ข้างใน หลังจากนั้นเราก็รออีกหนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน โอเค
In one hour should be big.
โอเค หลังจากหนึ่งชั่วโมงเนาะ โดนี่มันก็จะ โดนี่มันก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ right ใหญ่
Yeah.
big ใหญ่อ่าฮะ
Yeah.
โอเค we have to wait one hours แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่าหลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เอาละค่ะทุกคนทีนี้เรามาดูโดที่เราทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ฟูหมดแล้วเนาะ Can you open it, Bob? เดี๋ยวเราจะเอาพลาสติกแรปออกนะ เห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหม ฟูขึ้นเต็มอ่างเลยจ้า So what's next after that?
Next, we're gonna push it down.
Okay,
I put some flour.
I'm gonna walk over here.
I put some flour on my hands so my, I don't, my hands don't stick to it.
เดี๋ยวเราจะเอามาตีบนเขียงนี่นะทุกคนนะ And then you're gonna put it back to the
Let it rise.
to a bowl again.
Let, let it rise again.
For how long?
Half hour the next time.
อ๋อโอเค อันนี้เราก็จะเอามือเอามือกดกดกดแล้วเอากลับเข้าไปในชามอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอามือกดกดนะคะทุกคนทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาตีกันบนเขียงนี่เนาะก่อนที่เราจะเอาหน้าพิซซ่าใส่ลงไปเนาะโอเค leave it in thirty minutes, right?
Yeah, yes.
อ้าว อันนี้ก็
You can take the plastic off.
หลังจากทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง อีกครึ่งชั่วโมงหลังเนาะ and take plastic off.
Yes.
แล้วก็เอาพลาสติกออกนะทุกคนนะ หลังจากนั้นเราก็จะเอา so you gonna take it out?
Uh, I'm gonna push it down first.
Okay, let me see. You're gonna push it down. ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ นวดก่อนนะ นวดก่อนนะทุกคน กดให้มันลงเนาะ So um you push it down and then take it out, put on a pan.
Yes.
Okay.
And I'm gonna put some of this special flour
อืม
on the pan.
Okay.
Keep it from sticking.
ก็คือกดให้มันลง ให้กดให้มันลงนี่เดี๋ยวเราก็จะดึงออกมามาเอ่อมามาใส่ในถาดนี้เนาะ ถาดที่เราจะทำพิซซ่านะทุกคนนะ What what is this, Bob? The powder?
It's flour and semolina,
Okay. Okay.
another kind of flour.
Alright, here, let me put the camera here.
Okay.
Alright, go ahead. Mm.
Now we have to stretch the dough.
Okay.
อันนี้เราก็เอามาลงในถาดเนาะทุกคนเราก็จะใช้มือนะ นวดไปเรื่อยๆเนาะ So you just use your hands to uh, do it the same size with a tray.
Yes. Yes.
และหลังจากนั้นเนาะทุกคนเราก็จะเอาหน้าพิซซ่าเนาะก็คือแล้วแต่ว่าเราชอบอะไรนะ นี่ก็เราก็วันนี้เราจะทำก็คือจะเอาซอสเซจมาลงตรงหน้าพิซซ่า แล้วก็เห็ด แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะทุกคนเนาะและระหว่างที่เรานวดแป้งเนาะเราก็จะเปิดเตาเตรียมไว้เลยนะทุกคน How many degree that we use, Bob?
five hundred fifty Fahrenheit.
five hundred fifty Fahrenheit.
As high as it can go.
Oh wow. ตอนนี้เราก็เตรียมเปิดตู้อบไว้แล้วค่ะ ไหนหันมาดูทางคุณพ่อบ้านซิว่านวดไปถึงไหนแล้ว นี่นะคะเราก็จะกดไปเรื่อยๆนะ ให้มันเท่ากับไซส์ของถาดพิซซ่าที่เราจะทำนี่เนาะทุกคนเนาะ
And I like to make it a crust
อืม
on the outside and push it up a little bit.
Okay, so what you gonna put on top first, actually?
The first thing will be the sauce.
อ่าฮะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็นวดให้โดมันได้ขนาดเท่ากับถาดของพิซซ่าแล้วเนาะทุกคนเนาะ และเราก็จะรอให้เตาที่เราเปิดทิ้งไว้เนาะ เตาอบที่เราเปิดทิ้งไว้พร้อมที่จะอบ แล้วเราถึงจะเอาหน้าพิซซ่ามาโรยตรงตรงบนบนโดนี่นะคะ และก็เอาเข้าไปอบในตู้เนาะ เดี๋ยวเรารออีกสักแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าตู้อบยังไม่พร้อมนะคะ โอเค I'm ready. What's first?
Tomato sauce.
ตอนนี้เราก็จะเอาซอสมะเขือเทศใส่ลงไปก่อนเป็นอันดับแรกจ้ะทุกคน So after tomato sauce, you're gonna use um,
I'm gonna put on some garlic powder.
sausage. What's powder?
Garlic.
อ๋อกระเทียม กระเทียม กระเทียม powder, right?
A little. Just to give, give it a little bit more flavor.
Okay. Mm-hmm.
We'll spread the sauce.
All right. And then garlic powder นิดหน่อย What's next?
A little bit of oregano.
อือฮึ อันนี้ให้มันหอมนะทุกคนเนาะ จะเป็น herb เนาะทุกคน Oregano
Oregano. And some basil.
and basil อันนี้มันจะเป็นเอ่อแห้งหมดเลยเนาะทุกคนเนาะ เป็น herb แห้งนะคะ And then what's next?
Mozzarella cheese.
โอเค ใส่ชีสลงไปจ้า อ้าว เดี๋ยวให้ดูชีสใกล้ๆ ชีสนี้อร่อยมาก หลังจากนั้นนะทุกคนนะ เราก็จะเอาเห็ดใส่ลงไปค่ะ และก็ตามลงไปด้วยซอสเซจจ้าทุกคน อืม it's gonna be อร่อย เดี๋ยวเรามาดูตอนอบกันนะว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะทุกคน ส่วนหน้าของพิซซ่านะทุกคนก็ใส่ลงไปได้เลยตามใจชอบเลยนะ ทุกคนชอบกินอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะใส่ซอสเซจเยอะหน่อยเนาะ So we're gonna use a lot of sausage for this time.
I think that's enough.
Yeah, that's good. So um what's next?
Next, it's gonna go in the oven.
Go to the oven. แล้วเราก็จะพร้อมเอาเข้าไปอบในตู้อบแล้วกันจ้า
Are you ready?
Yes, go ahead. อ้าว เดี๋ยวเราจะเอาเข้าตู้อบกันนะคะทุกคน So for how long? How many minutes?
About fifteen minutes, but, but I have to look at it to see.
fifteen minutes. เราจะเอาเข้าตู้อบประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็เข้ามาเปิดเช็คดูอีกทีนะทุกคนนะ Now you can close the oven. นี่เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูนะทุกคนเห็นไหม อู้แต่ยังไม่ค่อยแห้งดีนะ แต่หน้าตาออกมาเริ่มน่ากินแล้วจ้า So what you gonna do? You gonna check on the bottom?
I wanna look on the bottom. I need, I want it to be more cooked on the bottom.
อืม
I want it a little bit dark on the bottom.
โอเค เราจะให้ตูดมันกรอบๆเนาะ ตอนนี้จะเอากลับเข้าไป อบอีกแป๊บหนึ่งจ้า เอาละตอนนี้คิดว่าน่าจะพร้อมแล้วนะทุกคน เห็นไหมน่ากินมาก ตอนนี้พร้อมที่จะเอาออกจากตู้อบแล้วค่ะ ว้าว น่ากิน น่ากิน ออกมาแล้วจ้าพิซซ่าของเรา ไหนดูซิหน้าตาเป็นยังไงบ้าง น่ากิน น่ากิน Very yummy. It looks very yummy. So we have to wait, right?
Uh, I want to take it out and put it on the cutting board.
So how many minutes you have to leave it and then before you cut it?
We're re- ready to eat. Cut it right now.
อือฮึ ตอนนี้เราก็จะทำการตัดพิซซ่าจ้า อืม yummy yummy <laughs> It's too big. I need a small piece.
I can cut it.
ตอนนี้พิซซ่าก็พร้อมที่จะกินแล้วนะทุกคนนะ Ooh, I'm excited to eat it.
You want a smaller piece? Cut smaller or this one?
Oh, this one. This one, this one's good. โอเค thank you. นี่ได้เลยจ้า พิซซ่า เห็นไหมทุกคน อืม น่ากิน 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 โฮมเมดนะจ้า เห็นไหมเดี๋ยวเราจะ กินพิซซ่ากันเนาะ อืม อืม
Don't, don't burn yourself.
We need more cheese.
You need chili?
No, I mean dry chili.
Yeah.
มากินพิซซ่าด้วยกันจ้าทุกคน อืม วันนี้จะกินให้อิ่มท้องเลยจ้า นี่จ้า เห็นไหม อร่อย Good job.
Thank you.
อร่อยมาก อร่อยมาก เอาละค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับคลิปพิซซ่าวันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะขอตัวไปกินพิซซ่ากันต่อนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูอย่าลืมกด Subscribe ให้ขวัญด้วยจ้า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ขวัญอัปเดตขึ้นมาให้ทุกคนดูนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายจ้า บาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บายท่านผู้ชมบ๊อบ <laughs> บาย กินพิซซ่าต่อนะคะ